อ่าบางคนก็ยังไม่ไม่เข้าใจคำว่าทางโลกกับทางธรรมเนี่ยมันแตกต่างกันยังไง อ่าบางคนเคยแต่ได้ยินน่ะ ท่านเดินสู่เข้าสู่ทางธรรมแล้วอ่าเรายังทางโลกอะไรคือทางโลกทางธรรมกูก็เห็นมันเหมือนเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยนะ อ่าอาตมาจะบอกนะทางธรรมจริงๆนะ ไม่ใช่ทางธรรมพระกะโหลกกะลาอะไร มั่วสีกาเอาเงิน ใช้เงินใช้ทองอะไรมันไม่เกี่ยวนะนะทางธรรมจริงๆก็คือ เป็นเป็นหนทางที่มันสวนกระแสกับทางโลก ทางธรรมคือมันจะไม่มันจะไปกับทางโลกไม่ได้อะมันไม่ไปตามน้ำเหมือนพระพุทธเจ้าท่านเอาถาดทอง สวนกระแสน้ำทวนกระแสน้ำ ทางธรรมกับทางโลกมันจะขวางกันอยู่ นะทางธรรมมันจะมันจะสวนกับทางโลกมันจะสวนกระแสของทางโลก ทุกๆอย่างเลยนะเออนี่คือมันก็เลยมีคำว่าทางธรรมกับทางโลกนะ เหมือนทางโลกเนี่ยเราจะไปไหนสักที่หนึ่งอย่างเงี้ยนะเราจะไปให้ถึงเราต้อง เราต้องเริ่มต้นสตาร์ทใช่ไหมเราต้องออกเดินทางแล้วเราถึงจะไปถึงจุดหมายนั้นแต่สำหรับทางธรรม เราต้องหยุด นะเราถึงจะถึง นะเห็นไหมมันจะแตกต่างกันทางโลก อ่าวิชาชีพต่างๆสอนมาหาเงินแต่ทางธรรมสอนให้ละเงินให้ไม่ไม่สนใจเงินแค่นี้